สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ แปด เดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้กับพวกเราด้วยครับและถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเบลเยียม ดิวิชั่น หนึ่ง โดยผมเลือกคู่ระหว่างคลับบรูซเปิดบ้านพบกับชาเลอรัว คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ แปด เดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลา สามทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับผมโดยคลับบรูซนะครับเปิดสนามยานแบเดนสเตเดียมรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของชาเลอรัวครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสี่นัดเป็นทางเจ้าบ้านชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสองเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการเบลเยียมดิวิชั่นหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับคลับบรูซเปิดบ้านรับการมาเยือนของชาเลอรัวผลคือคลับบรูซชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ ห้า และแพ้ สาม เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม ถือว่าฟอร์มค่อนข้างใช้ได้เลย โดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสรนะครับเมื่อวันที่ สี่ เดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับคลับบรูซเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเนียนไททันพีแท่นนะครับผลคือคลับบรูซชนะไปถึง สามประตูต่อศูนย์ เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ แปด เสมอ แปด และแพ้ สี่ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสรนะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับชาเลอรัวเปิดบ้านพบกับอาชาซิโร่นะครับ ผลคือเสมอกันไป สองประตูต่อสอง และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่คลับบรูซต่อหนึ่งลูกหากดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมแล้วจะพบว่าคลับบรูซจะค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนแต่หากดูสถิติการพบกันของทั้งคู่คลับบรูซค่อนข้างด้อยกว่าเล็กน้อยผมเชื่อได้ว่าในนัดนี้จากการต่อเรทราคาที่คลับบรูซต่อหนึ่งลูกผมเชื่อได้ว่าค่อนข้างสูงขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนดีกว่าขอเชียร์ไปที่ชาเลอรัวครับผมหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกนะครับผมเชื่อได้ว่าจะเป็นสกอร์ต่ำขอเชียร์สกอร์ต่ำครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ ลีกนะครับผมเลือกไปที่คู่ระหว่างบาเยิร์น มิวนิคนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ แปด เดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับผมโดยบาเยิร์น มิวนิคนะครับเปิดสนามอารีอันอารีนารังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหนึ่งเกมโดยเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนั้นนะครับเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์น มิวนิคผลคือเชลซีแพ้คาบ้านไปศูนย์ประตูต่อสาม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของบาเยิร์น มิวนิคครับ พวกเขาชนะ สิบเก้า เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้เลย หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ ห้า เกมรวด ถือว่าฟอร์มของบาเยิร์น มิวนิคค่อนข้างดี ยี่สิบ เกมไม่แพ้เลย โดยเกมที่น่าสนใจอยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสรนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนั้นนะครับ บาเยิร์น มิวนิคเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย ผลคือบาเยิร์น มิวนิคชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเชลซีกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ สอง และแพ้ หก เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ที่รายการนัดชิง เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับ อาร์เซนอลชนะเชลซีไป สองประตูต่อหนึ่ง คว้าแชมป์ไปได้ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่บาเยิร์น มิวนิคต่อลูกครึ่งเลยทีเดียวหากดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมแล้วนะครับบาเยิร์น มิวนิคจะค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนและหากดูการพบกันเองของทั้งสองทีมจากนัดแรกในรายการนี้บาเยิร์น มิวนิคชนะไปถึง สามศูนย์ ผมเชื่อได้ว่านัดนี้บาเยิร์น มิวนิคเล่นในบ้านจะค่อนข้างดีกว่าขอเชียร์ไปที่บาเยิร์น มิวนิคดีกว่าครับจากการต่อมาลูกครึ่งผมเชื่อได้ว่านัดนี้บาเยิร์น มิวนิคสามารถชนะได้เกินสองลูกแน่นอนขอเชียร์บาเยิร์น มิวนิคครับและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกนะครับผมเชื่อได้ว่าในนัดนี้จะยิงกันเยอะแน่นอนเพราะว่าเชลซีถ้าเกิดบุกมาจะชนะได้ต้องยิงเกินสามลูกขึ้นไปผมเชื่อได้ว่านัดนี้สกอร์สูงแน่นอนครับผมขอเชียร์สกอร์สูง เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับโดยผมยังอยู่ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยมีคู่ที่น่าสนใจอยู่ที่คู่ระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของนาโปลีครับผมคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่แปดเดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับผมโดยบาร์เซโลนานะครับเปิดสนามคัมป์นูรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของนาโปลี สถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสามเกมโดยเป็นทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาชนะไปสองเสมอหนึ่งและไม่แพ้เลยโดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับนาโปลีเปิดบ้านเสมอกับบาร์เซโลนาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ สิบสาม เสมอ สี่ และแพ้เพียง สาม เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้เพียง หนึ่ง เกมเท่านั้น โดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ที่รายการลาลิก้าสเปนเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม นัดนี้นะครับอาราเบสเปิดบ้านรับการเยือนของบาร์เซโลนาผลคือบาร์เซโลนานะครับบุกมาอัดอาราเบสถึงในบ้าน ศูนย์ประตูต่อห้าเลยทีเดียว เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ สี่ และแพ้ สี่ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้เพียง สอง เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อวันที่ สอง เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม นัดนี้นะครับ นาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาซิโอ ผลคือนาโปลีชนะไป สามต่อหนึ่ง และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่บาร์เซโลนาต่อหนึ่งลูก หากดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมแล้วนะครับจะเป็นทางบาร์ซ่าที่ค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อย หากย้อนไปดูการพบกันเองของทั้งคู่ตามข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับทางบาร์เซโลนาจะค่อนข้างกินขาด ในนัดนี้จากการต่อมาเรทราคาหนึ่งลูกผมเชื่อได้ว่าบาร์เซโลนาจะสามารถทำได้ขอเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกนะครับผมเชื่อได้ว่าในนัดนี้เกมจะค่อนข้างหนืดขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ